จะถ่ายไปตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็ค่อยมุมเอาเด้อเอาจับไปเลย
ไม่ต้องกลัวเด้อ จับที่นี้ให้พี่อ้วน
คู่ที่สองนะครับก็อยู่ในสภาพพร้อมนะครับคู่ที่สองนะครับน้องแบงค์กับ
มังกรทองเล็ก
มังกรทองมังกรเล็กนะครับมังกรทองเล็กนะครับอยู่ในสภาพพร้อมด้วย
พี่โยก ใน อนุไปคุยได้อะไรแต่ลุง อนุคุยได้เลย อนุบ้า อะไรอยู่มุกแดง
ไปนายอยู่ข้างนู่นไปนายอยู่ข้างนู่น
เจ้าเอง
มันไม่มีกางเกง
มันไม่มีกางเกง อันไหนแถวตรง ไหนคำนับคำนับ คำนับ
เอาตีเลยครับตีบรรเลงเลยครับไหว้ครูเลย
ไหว้ครู
คู่นี้ชกกัน3ยกนะครับน่าจะเป็น ต่อย2พัก2นะครับ
นายเดิน นายเดินอ้อมไปเดินอ้อม
ครับก็ถือว่าเป็นรายการเล็กๆอีกรายการหนึ่งนะครับก็ ในวันนี้นะครับก็ถือว่า เราไม่สนับสนุนให้เด็กเยาวชนเล็กตัวเล็กๆก็ คงจะหา ไม่ก้าวไกลแต่ตอนนี้ก็ถือว่าก็อย่างน้อยก็เคยฝึกซ้อมมาแล้วครับ ครับก็พิกัดน้ำหนักนะครับก็16 กิโลนะครับเป็นสายเลือดพันธุ์แท้ครับสายเลือดนักมวยนะครับ
เตะอย่างเดียวเลย เตะต่อยเตะต่อยอย่าลุกนะแทงเข่าด้วย
ไม่แน่ใจนะครับน้ำเงินนี่ หมู่3กับหมู่4อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง แต่ดูเอานะครับ
ไปเดินไป
ปีอย่าบังปีด้วย ปีปิดก่อน ครับประธานหัวพี่เลี้ยงลงครับลงเลยครับ ลงให้จากเวทีเลยลงเลยครับลงเลยครับเพื่อดูเพื่อว่าพี่น้องจะได้เข้าชมให้ใกล้ๆนะครับเพราะว่าถ้าพี่เลี้ยงไม่ลงนี่เก้าอี้ลงด้วยยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะครับฝ่ายแดงนี่ก็น้องจ๋านะครับนี่ มาตอนนี้รวมมาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายกันไป เวียนให้ไปเวียนไปเวียนบิดไปบิดมามีมาหักไปเวียนไปล้มไปก็คู่โอ้โหมาเปิดรายการนี่เริ่มเอาแล้วครับพันดุพันคล่องต่อยซ้ายมาหมุนไปหมุนมาครับสับเวียงกันกลางเวทีต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเอาแล้วครับแม่งานก็จะใกล้ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายเอาเลยเรือเป็นปืนกลนะครับแม่ นี่แค่คู่แรกครับปฐมฤกษ์เล็กๆนะครับถือว่าแจ๋วนี่ ต่อยซ้ายมาตอนนี้พลาดไม่ทันนะครับต่างคนต้องออกหมัดขวาหมัดซ้ายหมุนไปหมุนมาพับตัวเองแล้วทำให้ทางด้าน แม่กางเกงนี่น้ำเงินเหมือนกัน ต่อยซ้ายมาตอนนี้ปัดเชือกไป มาต่อยแล้วมีการยืนคู่กันต่อยขวายับซ้ายขวาซ้ายมาขวาต่อยยับขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาเอาแล้วครับขวาโอ้ยขวาโอ้ยโอ้ยแม่โอ้โหโดนเลยนี่มัดโต้เลยเอาคืนมาหมุนไปหมุนมา ขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา ขวา ไปซ้ายแม่ก็ยังโต้ซ้ายแล้วขวาขวาซ้าย โอ้ หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห แต่ตัวเล็กใจเกิดเกินดูสีน้ำเงินด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ไกลๆหน่อยดูนะต่อไปยกที่สองชกกัน3 ยก ไอ้น้องจานี่ทำให้ แต่กระโจนใส่เราไปซ้ายไปขวาครับมาหมุนไปวิ่งมาตอนนี้ปัดเบี่ยงกันกระตุกไปเบี่ยงให้ทางนั้นล้มลงไป ใจก็เกินร้อยวิ่งเข้าหาเดินไปซ้ายขวาซ้ายขวาหลับตาเลย ซ้ายโอ้ แม่ลูกบัตรลูกนี้โอ้โหกรรมการดูว่ายังไงหันดูพี่เลี้ยงกรรมการว่านับให้ กระโดดเข่าลอยลูกนี้แม่ มาเอาแล้ว ซ้ายโอ้ มุนไปมุนมาตอนนี้นะพบเพียงให้ใครจะล้มไปโอ้เอาแล้วนะแม่นะ โอ้ ลูกนี้แม่ ทำให้คนกันได้กรรมการดูแลด้วยว่า อ้าวครับ สองกรรมการนับนะครับกรรมการนับ กรรมการให้ชกต่อครับกรรมการให้เลือกโกดไหนนะอ๋อ เอา ยัง โอ้ เอาแล้วครับ มวยมันไปเลิกไปแล้วมาหมดยกพอดีโอ้ ยา มีการแถมอีก มีการแถม
เยี่ยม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 
โอ้ ครับคู่ที่สองนะครับจะเตรียมตัว ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ น้องแบงค์นะครับกับมังกรทองเล็กนะครับ พร้อมที่จะก้าวขึ้นเวทีเตรียมบันมาวางให้เรียบร้อยเลยนะครับก่อนที่เปิดมวยทำการชกนะครับ มาวางให้เป็นที่เรียบร้อยเลยเพราะว่าอย่าเสียเวลา
ยกเดียวยกเดียว
อีกยกเดียวแต่เตะด้วยต่อยด้วยเตะด้วยต่อยด้วยเดี๋ยวผ่านถือพาดไว้ของ
ยกที่สามครับยกสุดท้าย นะครับยกสุดท้ายครับ โอ้ ไม่ไหวเลยครับกรรมการดูแล้วไม่ไหวครับพี่เลี้ยงขึ้นเลยไม่ไหวครับมาโดนหมัดขวาฮุบลูกนี้มาเอาครับทำให้ ล้มไปเลยนะครับมาโอ้โห ครับครับ แม่แรงเชียร์โอ้โหน่าจะเป็นหมู่3เขาบอกว่าค่ายหมู่3โอ้โหโดนหมัดขวาลูกนี้ทำให้นะครับเนียนศักดิ์
ต่อยไม่ต้องหยุด
นะครับ ศักดิ์เจริญนะครับให้จอม วารี นะครับเอา1,000มาวางด้วยครับ ตอนนี้เกมศักดิ์มาแล้วนะครับ 1,000 บาทนะครับประชาสัมพันธ์ในคู่ชกด้วยครับเอามาวางให้เป็นที่เรียบร้อยด้วย นะครับ
อันนามาอันนามา อันนามานี่อันนา ไหวครูเด้อ
ไม่ต้องกลัวเลยนะชกเลยชกและเตะด้วย
หนึ่งสอง
เอาปีครับปีครับปีบรรเลงเลยครับปี คู่นี้ก็ คู่เล็กๆอีกคู่หนึ่งนะครับก็น้ำหนักก็20 กิโลกรัม ก็น่าจะใหม่ทั้งคู่นะครับมวยคู่นี้นะครับก็ใหม่ๆทั้งคู่นั่นแหละ หาประสบการณ์ไปเพื่ออนาคตไกลไปถึงนู่นเวทีเมืองกรุงนะครับเพราะว่า กีฬาตรงนี้เป็นกีฬาเป็นมรดกโลกเป็นมรดกไทยของเราในพระต้มพระจิตได้ฝากไว้นะครับ พี่น้องต้องเข้าใจตรงนี้นะครับทำไมหมู่บ้านเราเล็กๆทำไมเอามวยเด็กๆมาชกกันเพราะเราต้องฝึกฝนไปตั้งแต่อนุบาล จนจบปริญญาโน่นเลยครับ การ เด็กๆนะครับ คู่นี้ชกกัน3 ยกนะครับ3 ยก ชกกัน3 ยกก็ต่อย2พัก2ก็พอนะครับเล็กๆขนาดนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นยกที่1ของมวยเปิดรายการนะครับเปิดรายการเป็นมวยคู่พิเศษคู่ที่2นะครับ ยกแรกเลยกันแม่ปะทะกันมานี่โอ้วางข้างขวาไปว่าแม่อัพไปซ้ายโอ้ยมัดขวานี่ขวาซ้ายแม่มีแข้งมีเข่าคู่นี้เอาฟันศอกขวาบิดมาเอาหมุนไปหมุนมาจะตีเข่าแต่กรรมการให้เซฟแยกเข้ามาเอาใหม่หนูเอาใหม่
โยกโยกแข้งโยกแข้งโยกแข้ง โยกแข้งโยกแข้งโยกแข้ง
ตอนนี้นักมวยทั้งคู่แม่ลูกนี้จะแทงเข้าที่เข้าขวาโอ้ หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ ต่อไปจะเป็นยกที่สองนะตอนนี้ก็พักยกก่อนนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปอย่างผู้ชก เจนศักดิ์นะครับ จอมต่อไปยกที่สองครับยกที่สองเริ่มเลย ตอนนี้ต่อยขวากำลังเตะขวามา หมุนไปต่อยขวาเวียดตอบกำลังแล้วก็เสียงหมุนไปหมุนมาแทงเข้าขวาที่หน้าขาต่อยขวา แทงเข้าขวาแทงเข้าขวาแต่ว่าแทงที่หน้าขาแทงขวาโอ้ยจะเตะเอาก็ไม่แทงเลยเอา มากันเปลี่ยนในช่วงชกนิดหน่อยเอาอย่างว่าประสานแข้งกันต่อยซ้ายต่อยขวาวิ่งไปต่อยไม่รับแทงเข้าขวาไปแม่ตอนนี้หันก้นหากันโอ้เอาแล้วครับ เป็นมวยไฟเตอร์เตะขวาลูกนี้เจาะยางเตะขวาเอาไม่ยาเอาแล้วเอาแล้วยางเริ่มแวบแล้วเป็นยังไง เอาแล้ว ต่อยขวาลูกนี้ดักต่อยขวา แม่ประสานแข้งกันต่อยซ้ายมายื่นมากันแข้งขวาโย เอาแล้วครับแม่เริ่มหันหน้าแม่วิ่งมาต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาแม่แทงขวาแต่ไม่แทงเตะขวาต่อยซ้ายเอาแล้วช่วงนี้ ตอนนี้แม่ชุลมุนไปมาผมก็พาไปทางแม่หันไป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 โอ้เอาแล้วอะไรเข้าตาเอาแล้วครับแม่มาดีนี่เดินแข้งมือลูกนี้นะ ป้า เตะขวาไม่สามแข้งเตะขวาเอาแล้วเอาไงอ่ะเอ้ย เอายางว่าไหมครับยางแตกไปโอ้ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาแข้งก็ขวาตามไปแข้งก็ขวาโอ้ หมดยกที่สองครับหมดยกที่สองโอ้โห เอาไปเลี้ยงลงครับไปเลี้ยงลง พี่เลี้ยงลงเลยนะครับลงเลย ยกนี้ยกสุดท้าย เอามีอะไรออกกันเลยออกอาวุธเลยไปซ้ายไปขวาไปเอาแล้วแม่วางแข้งขวาทำมุมแดงนี่ถือว่าได้เปรียบรูปร่างเนี่ยเดินเข้าหาแทงขวาโอ้ยแทงเข้าขวาแล้วแทงเข้าขวาแทงเข้าขวาแม่ก็เห็นว่าเอ้ยนะครับหายขวาซ้ายมา ขวาได้คนหนึ่งออกแข้งคนหนึ่งออกหมัดเอาแล้วครับรัวกันเป็นชุดคนแล้วไปซ้ายไปขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาแม่จะไม่โดนสักทีซ้ายขวาขวาเตะขวามาโอ้ขวาแข้งขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาแม่วางแล้วก็เสียงหันไป โอ้ไปขวา โอ้ต่อยซ้ายต่อยขวาแต่ผมก็ไม่รู้จะใครต่อยจะไกลแม่นุ่งกางเกงก็ดูเวลาเตะขวาเตะขวามาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้ายแม่พูดไปมาโอ้แทงขวาโอ้ยโดนศอกกลับอีก โอ้ แม่ลงของต่ำแม่วางศอกขวาแต่ว่าโดนหมัดหลวงเข้ามาต่อยขวานี่ ต่อยซ้ายขวาโอ้ยโอ้ยยิงตรงๆเลยเอ้าขวามาซ้ายไปขวาไปขวามาโอ้ย แม่เสียหลักเล็กน้อยนะครับ ขวาโอ้ยโดนหมัดขวาของตัวเล็กมาโอ้ย ออกอาการออกอาการครับแม่ ออกอาการเลยแม่โดนต่อยมาขวาแล้วยิ่งออกอาการโอ้ยจะอ้าวต่อยซ้ายแทงขวาแทงซ้ายขวาขวาโอ้ เอาละได้กี่ทีมัดทีเพียงโอ้หมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย ครับเป็นนั้นว่าแดงครับแดงชนะไปครับคู่นี้ไม่มีเดิมพันนะครับไม่มีเดิมพันลงเลยหนูเมื่อทำไอ้นายครับหนูเล็กๆลงแล้วก็